โอ้ย โอ้โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่เด้อพี่น้องเหยื่อนี่นะครับ 100% นะได้ 100% นะครับ แต่ว่าเขาเสียบไว้รอให้มันเปื่อยนิดนึงเนาะ เปื่อยจังน้อยแล้วก็กินเขาสิออกแล้วก็ปลาจะหอม แล้วเขาก็จะมากินเองนะครับนี่คือเหยื่อมะดัน
เราโยนไปใส่เบ็ด
นี่คือมะดันนะครับ เหยื่อชั้นเลิศอาหารนั้นโอซาของ ปลาเนื้ออ่อนคนกินก็ได้ ครับสวัสดีกันยามเช้าครับ มื้อนี้เฮาสิไปยามเบ็ดแล้วก็สิเสียบเบ็ดอีกคือเก่านะครับเหยื่อบักดันนะครับลงมูลตอนเช้านะครับมื้อนี้ ไปกับพ่อเหลี่ยม ไปครับไปลุ้นไปเบิ่งว่าเฮาสิได้โตบ่มื้อนี้นะครับแล้วก็ไปเสียบเหยื่อมะดันกันครับเหยื่อบักดันเด้อนะครับไปมันๆนะ
น้ำมูกบุก
น้ำบกเว้ย โอ้ยหมู่บ้านมันอยู่ผีได้พ่อเหลี่ยม
เออ วันนี้เที่ยวเว้ย
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บ บักดันก่อนนะครับ เก็บบักดันอยู่ต้นรอน้ำ
โอ้แห้งเลย แห้งเลย
นี่เด้อพี่น้องเอ้ยต้นบักดัน
แม่เอาดิ
นี่หน่วยมันก็สิโลนจังซี่นะครับ
เสื้อ
หน่วยเดียวสิไปเก็บ
มันเก็บเห็ดจะเก็บกระดัน
เก็บมะดัน นี่คือเหยื่อสันดีสันเลิศเลยล่ะสำหรับปลาเนื้ออ่อน
ดัน
นี่ เหยื่อธรรมชาติหากินแบบธรรมชาติ โลดหลายอยู่หุ่นข้างกัน
ข้างเขาโทกับพี่
คอก็มี โอ้ยผมดูเทิงหุ่นพ่อเหลี่ยม
โอ้ยโอ้ เหงือกนี่
แน่ๆๆดึงไว้ด้วย
เนี่ย
เนี่ย
โอ้ยสวยใส่ ไอ้เป็นจ้ะ
เออหอยบ่เป็นเด้อ
โอ้ยบ่ใส่ดอก โอ้แรง กระดัน
นี่นะครับ ลูกบักดันนะครับ ลูกมะดัน อันนี้เอาไว้ใส่ต้มปลาใส่แกงได้เด้นี่
กินได้กินได้
เป็นส้มเป็นส้มนะครับ รสชาติมันสิส้มๆ เดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจังได ส้มๆเลยอ่ะ ขัดการเฮ็ดพริกน้ำปลามานี่กินได้สบายพริกเกลือมา เปลือกมันถิ่มกัน เปรี้ยวเปรี้ยว มันสุกแล้วเนี่ยนี่มันโลน
มันโลนไม่ใส่เด็ด
นี่คือมะดันนะครับ เหยื่อชั้นเลิศ อาหารนั้นโอซาของ ปลาเนื้ออ่อนคนกินก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวไปลุ้นกันมื้อนี้ได้ตัวหรือบ่ น่าจะได้ตัวอยู่ดอก อยากได้อยู่ให้มันมันๆ นี่นะครับ เหยื่อธรรมชาติเหยื่อมะดัน เอาไปลุ้นกันเด้อครับมื้อนี้สิหมานบ่สิได้โตบ่หมานไม่หมานกันลุ้นกันละ ว้า สิหมานอยู่ดอกเอามาฮอดเบ็ดเผือกแล้วครับ เบ็ดเผือกเบ็ดราว ภาษาไทยเอิ้นเบ็ดลาว บ้านน้องเฮาเอิ้นเบ็ดเผือก เบ็ดสายนี่แหละ เหยื่อมะดันนะครับเหยื่อบักดันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันยามมื้อเช้ามื้อนี้ ขอให้มันๆนะ ยามไปน้ำแล้วก็จะเสียมเหยื่อไปน้ำนะครับ น้ำลดจากเมื่อวานนี่หลายเป็นเมตรเลยล่ะ สงสัยเขาสิผันน้ำ เขาสิจัดการน้ำละ มาบอลแล้ว
ถึกแต่คือบ่ดึงเนี่ย
บ่สู่มือเลยบ่
จับเขาสิไหมดึง นี่ไปเลย มันเมื่อยปากครับบ่
หมานหรือไม่หมานมาลุ้นกันครับหมานหรือไม่หมานมาลุ้นกัน บ่ทัน
ติดติดแล้ว
โอ้ เอ้ย
นี่บ่นั่น
นั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งนั่น
นั่นนั่นนั่น
อุ้ยมันดึงสู่เนาะพ่อเหลี่ยม เตรียมบ่เตรียมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาครับมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น บ่ใหญ่ก็น้อยละ เหยื่อบักดันได้ผลนะครับพี่น้องได้ผล 100% เลยเนาะพ่อเหลี่ยม
อยู่ใกล้ๆเอาปืนมา
นั่นอยู่ใกล้ๆแล้ว
ต่อไป
จะตั้ง sniper นี่นี่นี่อุ้ยมันดิ่นมันดิ่นครับอุ้ยผมครั้งแรกเลยผมลงเฮือแล้วก็มาสู่กับป้าแบบนี้ โอ้ยมันดิ่นคักดิ่นคัก ใส่ตัวมัน
เห็นมันเห็นบ่ขึ้นง่ายครับ
โอ้ยพี่น้องมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ
อยู่หั่นล่ะ ถึงว่า
มาหลุดน้ำกันมาหลุดน้ำกัน ได้ตัวครับได้ตัวครับเหยื่อบักดันเด้อพี่น้องเด้อ
จะเปียกบ่เปียกจะดึงอ่ะ
นี่เห็นบ่นี่มันกระตุกเผือก พี่น้องเบิ่งมันกระตุกสายเผือกเนาะ มันดิ้นนี่ บ้านี่ตุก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 เลยหุ่นเห็นบ่ครับ กระตุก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 เลย ได้ตัวแน่นอนครับ นี่เห็นบ่นี่ โอ้โหมาลุ้นกันเลยครับมาลุ้นกันเลยครับ เผือกกระตุกเลยเผือกกระตุกเลย มาลุ้นว่าสิตัวใหญ่หรือตัวน้อยทำไดครับ ได้ตัวแล้วเหยื่อบักดันชัวร์ 100% เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ช่วยเหลือในการ เอาตัวมันนะ เพราะว่าอยู่ในน้ำเขาสิมีกำลังหลายเด้เขาสิแห้ง นี่ก็โทษว่านมาผู้เดียว
บ่ฮู้ว่าแหละมัน
คิดว่า
บ่อันจักสิฮู้บ่ฮู้แล้วผลมันดึงอยู่แต่ว่าสิใหญ่น้อยบ่ฮู้
ผมคิดว่ามันสิใหญ่กว่าตัวเมื่อวานเด้อ เมื่อวานผู้เลี้ยมได้ เกือบ3 กิโล เดี๋ยวมื้อนี้
ตัวสา อันนี้บ่ฮู้
คิดว่าบ่ต่ำกว่า5ลักษณะการกระตุกแบบนี้ เดาเอาได้นี่เดาเอา อยากให้มันตัวใหญ่น่ะนะ
หลุดแล้วดิ
ลื่นลื่นลื่น นี่เด้อพี่น้องเหยื่อนี่นะครับ 100% นะได้ 100% นะครับ แต่ว่าเขาเสียบไว้รอให้มันเปื่อยนิดนึงเนาะเปื่อยจังน้อยแล้วก็กินเขาสิออกแล้วก็ป้าจะหอม แล้วเขาก็จะมากินเองนะครับนี่คือเหยื่อมะดันภูมิปัญญาชาวบ้าน บ้านผมเลยล่ะบ้านพระคะนะครับตั้งแต่สมัยโบราณนะครับพ่อใหญ่พ่อปู่ใส่มานะครับนี่คือเหยื่อมะดันนะครับ 100% นะครับ 100% นะ ได้ตัว 100% นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยละมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นว่า สีได้ ตัวใหญ่ส่ำใดนะ มาแล้ว นี่เด้ตึงแล้วตึงแล้วนี่
ตัวนี้บ่แม่นบ่ บ่แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่ตัวหนาตัวหนา นี่พูดตัวหนา
โอ้
ตัวเส้นหนา
ตัวนี้เสียบเหยื่อก่อน
รถบ่ปล่อยก่อน
ต้องไปเสียบเนาะ
ตัวนี้
นี่เส้นนี้เลยล่ะ เออ โอ้ยนี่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 เห็นว่าบึดบึดอยู่นี่ นี่ยุบยุบ ยุบยุบนี่สะบัดขึ้นมา โอ้โอ้โอ้ โอ้ยนั่น หาง โอ้ย โอ้ย เอ้ยอย่าหลุดไอ้
อย่าว่าบ่
โอ้ย บิ๊กแบมเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยอันนี้หลุดอันนี้หลุด
ต้องมาต้องมา
หลุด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 
อันนั้นเลย
ตัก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 หางก่อนตักหางก่อน
โอ้ตัดหัวเถอะนี่ยัง
โอ้ย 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 ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูก ห้อย ห้อยเลยบ่ พ่อเหลี่ยม ได้โตครับ ได้โต
ยิงปืนหลุด มันบ่สอด
5 โลบ่อยู่แล้ว
บ่ถึง บ่ถึง
สูสี
บ่ถึง
สูสีวัน
หน่อย ตัวน้อย สะพาน 3 โลนะ
สามเนาะ สามสี่นี่แล้ว คาดว่า เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ว่า
ยิงจะ
จักโล บ่สอด โอ้ย พ่อเหลี่ยม บ่หลุด บ่หลุด
หลุดตึงอ่ะ
บ่ อันบ่หลุด 4 โล โอ้ย 3 โล 3 โลบ่อยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เปียกมัดก่อน มันจะถ่าย แต่เสียงเสือตัวนี้พลอย เดี๋ยว
เดี๋ยวห้อยไปก่อนครับ เพราะว่าเขามีพลังอยู่นี่ ดิ้นแบบแฮงๆ เลย
ยิ่งมันอ้าไปเลยวะ แตกเลยวะ
ถืกเฉลียด
ถืกเฉลียด มันบ่ซึม มันบ่สักให้
ต่อคาง
มันบ่คาง มันแห้งบ่ได้ เพราะว่ามันใส่สายยางอันเดียว ใส่
คู่น่ะมันสิเข้าอยู่เนาะ
คู่มันสิดีลบ มันสิบ่นี่นะ
ได้โตครับ ได้โต
ได้แน่นอนหมด
ได้แต้มแล้ว เหยื่อบักดันนะครับ เหยื่อบักดันนี่ 100%
ถือตังค์พอดี
ปลดเบ็ดเรียบร้อย นี่ ของแท้ ของแท้ วางนี่เลยบ่
เดี๋ยวใส่เหงื่ออยู่
เอาใส่หูไว้ก่อน
เขาเลย มัน 3 โล
ปลาอย่างบึก
ปลาบึก ปลาบึก
บึก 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 ประมาณ 3 นะครับ ประมาณ 3 โล เดี๋ยวไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเสียบเหยื่อแล้วก็ยามต่อครับ เพราะว่าเขาใส่อยู่สองเส้นนะครับ พ่อเหลี่ยมใส่ไว้สองเส้น แต้มแรกมาแล้ว สุดยอดนะครับ เหยื่อธรรมชาติ เหยื่อมะดันนะ
มันบ่สาก มันเสียงมันไปปืนวะ
มันถืกเสียง
ถืกเสียง บ่ มันบ่ซื่อ มันขวางพอดี แต่มันก็ มันออกกำลังนะ มันออกกำลังไว้
เฮาก็สิยามไปอีกนะครับ เพราะว่ายังบ่สุด แล้วก็เสียบเหยื่อไปนำนะครับ
สองเส้น
ยามไปนำ เสียบเหยื่อไปนำ นี่เส้นแรกนะครับ เส้นแรก ได้อีกเส้นหนึ่งอยู่ทางพุ้น เส้นหนึ่งอยู่เหนือ ตอนนี้หมานแล้วหนึ่ง โอ้ หล่อน โอ้ถือเบ็ดไม้ดีวะเนี่ย
เป็นหน่อยเป็นหน่อยพอดี
เนาะ
เป็นหน่อย เดี๋ยวเติมสิเดี๋ยวไปถึงหมอง
เดี๋ยวแต่เขาสิมากินตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวเราสิมาถือลงมาถือ
โน่น หากินน้ำน้ำเนาะก็ซ้ำซื้อเลขนี่แหละ
หากินน้ำคือไปเก็บเห็ดเหรอย่างถือย่างซื้อได้
ย่างซื้อไก่ ย่างว่าซื้อกับบ่มี
ย่างบ่ซื้อกับบ่เห็ดเมื่อคืนบ่ซื้อเขาไปเก็บ
บ่ได้
บ่ได้
จากนั้นก็มาแล้วครับต้นนึงครับเรายามต่อไปเรื่อยๆ เฮาว่าเฮาสิมานอีกบ่เด้อ นี่นะครับเหยื่อบักดันนะครับพี่น้องนี่ การใส่ก็สิประมาณนี้ละ เกี่ยวปึ๊บเลยล่ะ
พอเราก็ ปล่อยเลย
วางน้ำเลยทิ่ม ปล้อม นะเหยื่อบักดันนะครับเหยื่อธรรมชาติเหยื่อมะดัน ภูมิปัญญาชาวบ้านแหละเหยื่อแบบนี้ เหยื่อก็เกิดอยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับ โอ้ใจเย็นใจเย็นลูก นี่
ตรงกันใหญ่มันตกน้ำเสีย อันป้าดีดป้าดีดมัน ป้าอัน ถือวันนี้แต่มันค่าตองตกก็เลยกันเลยก็เปลี่ยน
ทั้งปลาทั้งตอง
ทั้งปลาทั้งตองไปเลยกันตลอด ตองใหญ่กว่านี้ตอนนั้นตามกูเที่ยวแล้วตอนนั้นมันใหญ่
โอ้ยใหญ่แห้งเด้อ เอาคนเดียวบ่อยู่เด้อ
ป้านั่นถือ ติ่นมาเดียวโตกว่ากัน
สุดยอดนะครับสุดยอดเหยื่อนะครับ สุดยอดเหยื่อธรรมชาติเหยื่อมะดัน จับในหูมือเลยวะที
โอ้โหมันสิ
คันติดนี่
เนี่ย มันสิ
ถึงยามถึงเสียบเหยื่อไปน้ำนะครับรอบเดียวเลย
บริยาตัวนี่เด้ ยังอยู่ ของ
ของปลอม
หินของหิน
บักต้น
หินนี่คือของหินเปียกของหินก็ยังนะ เปียกของหิน แตก ตั้งแต่กันมันสิกินจะซ้ำ
มันสิเปื่อยๆจังหน่อยมันบ่
เนี่ย
มันก็กิน
ตัวนี้หรือว่ายับมาผิดมัน ขอหิน หากันเลย
นี่
ดูเด้อ เอาเขียนไม่ไป
ไปลุ้นกันเส้นที่สองครับเบ็ดเผือกเส้นที่สอง เส้นนี้ได้1แต้ม1ตัว นะ หมานแล้ว ประมาณ3กิโลบวกลบนะครับประมาณ3กิโลบวกลบ
เดี๋ยวไปสั่งเส้นหวาน
เดี๋ยวไปขึ้นตาสั่งเดี๋ยวหันหูว่าหนักจากโลแท้เอาครับไปลุ้นกันเส้นอีกเส้นหนึ่งครับ
มาบ่ฟาดแต่โอ้ย
มาลุ้นเส้นที่สองครับผมมาหอดแล้วนะครับ เส้นนี้เคยหมานก็จะหมานเหมือนเดิม ขอให้มันหมานเด้อนะครับให้พี่น้องเขาได้เห็นอีกนะครับ เส้นสองเด้อพี่น้องนี่ฮะ พญาเลียมใส่ไว้4เส้นแต่ว่าเสียบเหยื่อสอง ช่วงนี้น้ำอยากลดจังหน่อย <coughs> เอามาลุ้นนะครับว่าสิหมานบอในเส้นนี้ หลอนไว้ตัวนี้ เสียบเหยื่อไปน้ำนะครับยามไปน้ำนะครับ
นะ โอ้ โห โอ้ยออก ขาด
ของหิน
ของ ก็ดึงอย่างเดียว ก้อนหินพวกไม่เป็นไร
ร้อน
ก่อนดิครับ โอ้ หน่วยใส่กันสุก หน่วยลมใส่ไว้ มันแตก
เอาลุ้นกันกับเส้นนี้ครับ นี่ก็นอนอยู่นี่แหละ ใส่อยู่แม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลลุ่มแม่น้ำมูลเนี่ยนี่ลูกน้ำมูลเนี่ยนี่ โอ้คือหลอนที่แต่มันเปื่อยเนาะ
เปื่อยถูก กินก็ได้ มากับปูไปแล้ว ถูกกัน นี่เดี๋ยวโค้ตัวนี้ขาดบ้าง
นี่
ดึงขาดแล้วมั้ง
บ่ได้เบ็ดมานำซ้ำ
มันยักษ์ ไม่รอ
โอ้นี่หลอนดีเว้ย หรือว่าเขามากินวะ
ว่าก็คือญี่ปุ่นนั่นแหละสุดๆ
ไปสาย
ไปสายว่าเป็นทุกถ่ายพอดีไว้ว่า ต้องกระตุนใส่หลาย คนหนึ่งโอ้โห
ว่าบรรยากาศดีแฮงครับยามมื้อเช้าเย็นเนาะพอดีเนาะเฮ็ดสบาย
สวัสดี
พูนเบิ่งติล่ะ สุดสายน้ำ สายน้ำมูลนะครับ
คือร้อน คนเลย แห้งผมเลยต้องถู
เรามาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่อีกบ่หมานไม่หมานก็ไม่รู้เพราะว่าหากิน ของอยู่ในน้ำ เดาบ่ถูก
ไหนมันสองตัวไม่ถือส่งนั่นแหละมาหาส่งนี่แหละ
ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับว่าสิหมานบ่
เนี่ยมัน
เสียบเงียไปนำยามไปนำนะ
ต้นเสาดิต้นเสาผมก็ยาม
ยามรอบแรกรอบเช้า เนี่ยบ่ดันก็สิเป็นจังซั่นน่ะ
เบอร์
โอ้ขี้กระเหอะคือหลายแฮงแท้
ไหลน้ำไหล โอ้ยมันกัน ลุกกันดิดเสียงต่ำๆเนาะเคยนะ
นี่ลักษณะก็เสียบจังซี่ล่ะปล่อยปุ๊บ
มันโอหมานเลย ก็ต้องพอดีเถอะ
กำลังเปื่อย
มันก็ต้องพอดี บ่ถิ่มเลยไว้กิน อ้าวหมดบ่หมานต้องนี้บ่หมาน รู้จักครับ บ่หมาน
เส้นนี้บ่หมานครับ นะลุ้นกันใหม่รอบต่อไปเด้อ เอามื้อนี้เฮา ได้หนึ่งแต้มนะครับพอเลียมได้หมานหนึ่งแต้มเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งว่าหนักจักกิโลไปครับเขาฟังครับ เดี๋ยวปลาไปสั่ง ขอบคุณนะครับที่เบิ่งคลิปเฮาจนจบนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องโดมออนซอนเดย์ไว้นะไปเด้อนะครับ ช่วงนี้สิเป็นบรรยากาศของ บ้านนอกอีสานนะครับ หาอยู่หากินนะครับ
ช่วงน้ำคือน้ำบก
ช่วงหน้าน้ำ นะหน้าหาปูหาปลานะครับ
ปกติสุกช่วงนี้เดือนสิงหาสิสุกพอได้ใส่ช่วงนี้ละ
โอ้สิงหา
เออช่วงบักกะดันสุกช่วงนี้
เต็มเดือน
มันพอได้ใส่ช่วงนี้ครับมัน สุกเดือนสิงหาแล้วของกระดัน
สำหรับเหงื่อบักกะดันนี่เหงื่อบักดันนี่ คันบ่สุก ปลาบ่กินเนาะพ่อเหลี่ยม
แม่น
ต้องสุกให้เขาโลนก่อนเด้
ให้โดนคนไปเก็บเอา
ให้เขาโลนคอยไปเก็บ เก็บทั้งต้นมาเสียบพ่อเหลี่ยมร้องแล้วบ่กิน บ่ได้ ต้องสุกให้มันโลนจากต้นนะครับ แล้วก็เก็บ
ก็คือเก็บเห็นอยู่หั่นนะ
นั่นแหละคือเก็บวางต้นคลิปมันแหละนะครับ ไปครับเขาฟังกันครับ
ได้ตัวหนึง ว่าบึกกันละ บัวใหญ่ตัวนี้บัวใหญ่มัน3 โลละมันได้มาสองตัวมัน6 โลก็5 โลกว่าม้วนนั่น ตัวนี้ประมาณ3เนื้อกระดัน
สุดยอด นี่ผลงานเหยื่อบักดันนะครับ ผลงานเหยื่อมะดันพ่อเหลี่ยม ผู้ใดอยากได้ปลากะทักมาในเพจได้นะครับ ติดต่อ inbox มาไว้นะครับ หือบอกกับมาเอาอยู่บ้านผมมาบ้านพระขะนะครับ หือบอกกับสะพานมูลนะครับ ไปถามหาแม่ป้อนนะครับนะ วันนี้ได้ประมาณ3 โลกลางๆประมาณ3 โล 5นี่แหละนะ เดี๋ยว
คุณเรวัตกับแม่ไม้กับถาม
นี่
3 โล 3 โล
3 โลกลัวๆหมดแล้ว3 โลเกือบ4โอ้ยเห็นบ่มันหนักแฮงยังมา
เกือบ
3 โล 9
9
โอ้แต้มใหญ่ เกือบ4 โลนะครับ3 โล 9
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปเราจนจบ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องโดมออนซอนเดย์ไว้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มันหมานนะ